ไปขายตำบักหุ่ง ครับ เอ่อ ตอนนี้เรากำลังจัดเรียงแปลงผักใหม่นะครับ พอดีมีน้อง น้องชายนะครับ สองคนมาเฮ็ดชั้นวางให้ใหม่ หลังจากที่มันหักไปมื้อนั้นผมก็มีหน้าที่สั่งการอย่างเดียวเนาะครับ สั่งให้เขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ จนได้เรียงใหม่เนาะครับ <laughs> อันนี้ก็คือกำลังเรียงใหม่ให้มันงามขึ้น อันนี้บ่แม่นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เป็นเศรษ เอ่อ เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ เพราะว่าอิหยังก็มีแต่ลงทุนหมดเลยนะครับ แต่ผลผลิตตอบโจทย์ลูกค้าได้ดี เราก็สิเฮ็ดต่อไป ลูกค้าบอกว่าแซ่บหลายว่าซั่น จั่งใดครับพี่น้องครับ ครับ มื้อนี้เราก็สิพามาเบิ่งผักยามมื้อแลงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผักของเราอายุก็เริ่มสิเข้ามื้อที่แปดแล้วเดะครับ ตอนที่ลงถุงนี่นะครับ การเจริญเติบโตก็ถือว่าโอเคอยู่มื้อนี้นะครับ ตอนนี้ก็ให้กำลังรดน้ำ รดน้ำผักให้มันชุ่มชุ่มนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมีอีเวนต์พิเศษนะครับ ตอนทุ่มหนึ่งนี่เราสิมาจับแมลงนี่ครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตั้งแต่หลายมื้อมานี่ ต้น เอ่อ ต้นกล้าของเราแต่ละถุงนี่เริ่มมีแมลงมากัดนะครับ เดี๋ยวจะให้น้ำส้มควันไม้นะครับมื้อนี้ ตอนนี้ก็สิพาท่านผู้ชมรดผักนะครับ ล้างใบออก โซนนี้ก็สิแบบพรวนดินใส่ปุ๋ยคอกแล้วเนาะครับ ก็คือขี้วัวหมักเราที่นำเรียนไปคลิปที่แล้วเด้อครับ เป็นไงครับ อันนี้คือผักอายุเจ็ดมื้อนะครับ ถ้ารวมๆระยะเวลาก็คือ ตอนนี้ผักของเราอายุยี่สิบสองมื้อนะครับ รวมตั้งแต่เพาะเป็นต้นกล้า เอ่อ ในกระปุกแล้วก็เอาใส่ถาดเพาะ นี่คือมื้อที่ยี่สิบสองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทางพี่ต่อเด้อครับพี่น้องครับ เต้ก็มาจับไมค์ให้พี่หนึ่งดิ
โอ้ยไม่เว้ย
ข้ามมาดิเต้
นี่แหละฟังนี่แหละ
อันนี้โซนทางนี้ก็สิเป็นกรีนคอร์สทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มตั้งช่วงนี้ไปก็สิเป็น มีผสมแน่เนาะ <laughs> แปลงมันบ่เต็มก็สิหานั่นหานี่มาใส่นะครับ อันนี้เป็น ผักกาดหอม อันนี้เป็น มินิกรีนคอร์สนะครับ เดี๋ยวขอรดน้ำก่อน มื้อนี้แฟนคลับ แฟนคลับก็มาให้กำลังใจนะครับ ทางด้านทางปุ่นนะครับ มาให้กำลังใจ ว่าปลูกผักเป็นจั่งใดเอาเวลาใดไปขายตำบักหุ่ง <laughs> เอฟ ซี ก็มาเบิ่งนะครับก็ ม่วนดีนะครับ มีการเด้าใส่โอ้แม่นเต้น มีการเต้นใส่พร้อมนะครับ ที่มี
เราจะไม่ใช้สารเคมีนะคะ เราจะไม่พ่นยา เราใช้บัวรดน้ำเอา
บัวรถเอาเฮ้ย
นะคะ
ยายอยู่นั่นแล้ว
เออ อันนี้ชอบเลย อันนี้เป็นคะน้าเคลนะคะคะน้าเคลนะคะเราไม่ต้องเอาไป
ที่จะไก่แล้ว
ผัด
ต้องอยู่ตรงนั้นแล้วเราไปถ่ายรูปเถอะ
ให้ดูไหมอย่าง
ถ่ายรูปกับ
พร้อมที่จะกินแล้ววะ
ถ่ายรูปกับผักก่อนที่รถแป๊บหนึ่ง
หอมมันไม่เหนียว
ได้ได้ได้
กล่องมัน
อันนี้ อันนี้ หลอกล่อเดี๋ยวว่ากินตะบะคุง นั่งจองอีเวนต์ไว้นะครับทางนี้เขาก็คือ
สวยสวย
ทั้งสามท่านนะครับ
อ้าว
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ่ายรูปนะคะขออนุญาตค่ะผักจะโตไหมเนี่ยถ้าเราไปอยู่ใกล้
แต่ผักจะตายไม่โตแต่ว่าตาย
ดากเปียกเด้อ
นี่คือท็อปเดี๋ยวก่อน
แกจะไปกวาดผักเขาได้ไง เหมือนแม่บ้านเหมือนกันนะเนี่ย
เออนี่ไงเออแนะนำเป็นภาษาพม่าให้หน่อยว่าตอนนี้ฉันก็อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะอย่างเงี้ย
ของพี่เดีย
အာအခုကျမဒီမှာရှိတယ်အရမ်းပျော်တယ်
อะไรพูดอะไร
အာအကိုအကိုလွတ်လဲ
อืม
ဟင်းတီဟင်းရက်ဆိုင်နေတယ်လာကြည့်တယ်ဦးကောင်မကောင်တယ်
สวยมากสวยงามมากประมาณเนี้ย
กล้องอ่ะ
ကောင်းတယ်
เหมือนเนี่ยคุณอ่ะหน้าแบบหมวกอะไร
เออสวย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  เฮ้ยสวยเนาะโทรศัพท์สวยมากเออท่านี้สวยท่านี้สวย
มันสวยดีนะเนี่ยที่ข้างบนนะเนาะท้องฟ้ามันก็สวยเสร็จยังเลยพี่รูท
อุ้ย
พี่เสร็จแล้ว
ฉันฉันเสร็จแล้ว
อืม
เดี๋ยวพี่ให้เขารดน้ำต่อ
Thank you ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไหม
นี่จะเอาไปอยู่ในนั้น
ไม่เอาแล้วนี่แหละได้ละ
น้ำตรงนี้ต้องใส่ปุ๋ย ครับใส่ปุ๋ย
ต้อง